โอเค สวัสดีครับ ผมนายจตุพล ประกิ่งครับ วันนี้จะมาอธิบายอินทิเกรตต่อเนื่องของ1ระหว่าง1ถึง2ของ 3x กำลัง2บวก 4x บวก1บวก 3x กำลัง2บวกลบ 5x ลบ เอ้ย บวก 3x กำลัง3เอ้ย x กำลัง3บวก3บวก x กำลัง2ลบ 2x บวก5บวก 2x กำลัง3ลบ x บวกอินทิเกรตช่วงต่อเนื่องของ2ถึง3โจทย์เดียวกันครับ และให้พิสูจน์ว่าถ้าอินทิเกรต1ถึง3จะมีค่าเท่ากับช่วงด้านบนครับ ก็เลยเริ่มเลยด้วยการแปลจัดรูปของมันก่อน จากโจทย์ยาวๆนี่เราจัดให้มันสั้นๆ ได้เป็น 7x กำลัง2บวก 3x กำลัง3ลบ 4x บวก 9 แล้วก็บวกช่วงของ2ถึง3โจทย์เดียวกันครับ อินทิเกรตออกมา อันนี้จะแยกทำว่าทำของช่วง1ถึง2ก่อน ก็จะเป็นอินทิเกรตออกมาก็จะได้ 7x กำลัง3ส่วน3บวก 3x กำลัง4ส่วน4ลบ 4x กำลัง2ส่วน2บวก 9x นะครับ แล้วทีนี้เราก็แทนค่าของด้านหลังเข้าไปเป็นหน้าลบหลังนะครับ ก็จะได้แบบนี้ พอได้เสร็จปุ๊บเราเอามันจัดรูปของมันแล้วหาเป็นคำตอบออกมาก็จะได้เป็น367ส่วน12ครับ เป็นของช่วงต่อเนื่องระหว่าง1ถึง2ครับ อันนี้ก็จะเป็นของ2อันนี้จะเป็นของ1ทีนี้เรามาหาของช่วงต่อเนื่องของ2ถึง3ต่อ เราก็ดึงเอาของข้างบนที่เราหามามาแทนค่าเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นของ2ที่เราหามาเมื่อกี้นี้ ก็เหมือนเดิมครับ หน้าลบหลังครับ ก็จะได้ออกมาเป็น11105ส่วน12ครับ แล้วเราเอาตัวข้างบน ตัว367ส่วน12มาบวกกับ1105ส่วน12ก็จะได้เป็น1472ส่วน12ครับ ตัดออกมาก็จะเป็น368ส่วน3แล้วทีนี้เรามาพิสูจน์กันว่าช่วงต่อเนื่องของมันเปลี่ยนจากทำเยอะๆเมื่อกี้เนี้ยกลายเป็น1ถึง3จะมีค่าเท่ากันไหม เราก็เอาโจทย์อันเดิมมา แล้วทีนี้เรามีค่าของ1กับ3อยู่แล้ว แล้วก็เอา3มาลบกับหลังคือ1ค่าที่ออกมาได้ก็จะเท่ากันครับ เป็น1472ส่วน12ตัดออกมาก็เป็น368ส่วน3ดังนั้นครับอินทิเกรตช่วง1ถึง2บวก2ถึง3จะมีค่าเท่ากับ1ถึง3ครับ ขอบคุณครับ